โดนครับ ใส่ไงครับใส่ไง โดนแล้วโดนแล้ว โดนครับโดน
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
น่าจะโดนนะ โดนครับ โดนครับโดนโดนใสสวยด้วยตัวนี้ โดนครับ ใสสวยเลยตัวนี้ ว้าว ปลากระบอกครับตัวแรกเลยครับ ใสสวยเลยตัวนี้ ตัวแรกครับตัวแรก ตัวแรกแหกมันครับ มันนี่มันยิงปลากระบอกครับมันนี่ แม่น้ำก้อยครับ ปังหักครับ ตัวแรกแหกมันแล้วครับ โอเคครับผม โดนครับ ใส่ไงครับใส่ไง โดนแล้วโดนแล้ว โดนครับ ใส่ไงครับใส่ไง โดนครับ ใส่ไงครับใส่ไง โดนแล้วโดนแล้ว ใส่งามเลยตัวนี้ ใส่ไงครับตัวนี้ ใส่งามเลย ครับตัวนี้ใส่งามเลยตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ใส่ไงอยู่ตัวนี้โอเคเลยครับติดตามผลงานต่อครับผม โดนครับโดน โดนครับโดน โดนครับวิ่งแล้วสายวิ่งแล้วครับ ใสสวยเลยนะครับ หันหลังมาให้นะครับ หันหลังใหม่ครับ มันหันหลังใหม่ก็ยิง ใส่ข้างหลังนะครับ นี่ครับ หันหลังมาให้ครับ ยิงเข้าหลังเลยเนี่ย ถือครับถือครับตัวบ่ใหญ่ดอก โอ้สนอ โอ้ถือหางครับ ถือหางถือหาง โอ้ใส่พอได้อยู่ครับ โอ้บ่น้อยอยู่เด้อใหญ่อยู่เด้อ ใหญ่อยู่เด้อ ใหญ่อยู่เด้อครับ ปลากระบอกครับ โอเคครับ ตัวนี้เข้าหัวเลยนะครับ เข้าหัวเลย ตามดูผลงานต่อครับได้กี่ตัว ก็คือสิได้อยู่5 ตัวเนี่ยนะพี่น้อง ใส่งามอยู่มัน2 นิ้วเลยล่ะ ย่างขาดก่อนครับ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเห็ดย่างเห็ดหยังไหมครับโอกาสหน้าจะยิ่งไหมนะครับแต่สำนีก็พอแล้วครับ5 ตัวนี่ก็พอได้ บนอยู่โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับผม คือสิได้พ่อนะครับพี่น้องย่างขาดครับ ปลากำลังขึ้นดีเลยปลาย่างขาดก่อน ย่างขาดเสื้อกับ ไม่ต่อหลายครับ ก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวเมื่อไปเฮ็ด ไอ้ย่างก่อนครับ มันนี่คือสิพ่อสำนีล่ะ โอเคครับ โปรดอย่าลืมกด Subscribe แตะแตะโปรดอย่าลืมเจ็บต้นตะไคร้
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาหาไอ้เขา
โอ้โห
เอาไปต้มปลาเลย
เก็บต้นตะไคร้ฮะ